เอาล่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ PGFroz Channel นะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม sdorica Aurora กันนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละคร Soohyeon SP กันนั่นเองนะครับผมเอาละผมขอสรุปสั้นๆก่อนเลยนะ ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยว่าตัวมันเนี่ยมันไม่ค่อยใช้ง่ายสักเท่าไหร่นะครับผม ก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ค่อยน่าเปิดนะ ใช้ก็ยากแล้วก็ทีมค่อนข้าง fix ด้วย เอาละทีนี้สรุปสั้นๆแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวละครกันนะครับ ว่ามันมี stat อะไรยังไงบ้าง และ skill เป็นยังไงนะครับ ในส่วนของ stat นะครับผมก็จะเป็นการโจมตีที่ 7,783 แล้วก็เลือดอยู่ที่ 39,595 ใช้ 8 orb ในการฟื้นคืนชีพ และ Soohyeon อยู่ในตำแหน่งหน้าสุดนะครับ คือตำแหน่งสีทอง แล้วก็ในส่วนของ skill นะครับผม คือถ้า skill Advisor เนี่ย มันจะบอกว่าเมื่อเพื่อนในทีมมี buff Tank Up และ Armor Chip จะเพิ่มความแรงของ skill ขึ้น 40%ถ้าเกิดมีการ Enhance 2 นะครับ ก็คือจะเพิ่มความแรง skill เป็น 50%และเมื่อจบ turn ถ้าเพื่อนทั้งหมดในทีมนะครับ มี buff Tank Up และ Armor Chip จะเพิ่ม buff Charisma นาน 2 turn ให้กับตำแหน่งทอง ส่วน Passive Skill นะครับ อันนี้เหมือนกันคล้ายกันเลย ในส่วน skill หนึ่งนะครับก็คือ มอบเกราะ Tank Up นาน 1 turn และ War Cry นาน 2 turn พร้อมลบ orb ออก 2 ลูกจากตัวละครที่เลือก ถ้า Enhance 1 นะครับ ก็คือจะเพิ่มจำนวนเกราะที่ได้รับ และเพิ่มระยะเวลาของ buff War Cry เป็น 3 turn ทีนี้ผมต้องบอกตอนนี้ก่อนนะว่าการลบ orb ออก 2 ลูกเนี่ย มันลบแนวนอนนะครับ มันไม่ได้ลบแนวตั้ง ฉะนั้นแล้วการจัดเรียง orb มันจะยากกว่าปกตินะครับ ตัวอื่นที่ไล่จากทางซ้ายมาขวาโดยที่แบบไล่เป็นแนวตั้งอ่ะไอ้พวกนั้นอ่ะทำง่ายนะครับผม แล้วทีนี้ถัดมาจะเป็น skill 2 orb นะครับ ก็คือโจมตีแบบ Armor Penetration ใส่ศัตรูตัว ถ้าเกราะของศัตรูลดเหลือ0จะได้ skill 1 orb 1 ครั้ง ส่วน Enhance 2 นะครับ จะเพิ่มความแรงของ skill ขึ้นอย่างเดียวไม่ได้มีการ trigger หรืออะไรเพิ่มเติมนะครับ ส่วน skill 4 orb ซึ่งเป็น skill ulti นะครับ ก็คือโจมตีแบบ Armor Penetration ใส่ศัตรูทุกตัว พร้อม buff Armor Chip ให้กับเพื่อนในทีมนาน 2 turn ถ้าเกราะของศัตรูลดเหลือ 0 จะสั่งให้ตำแหน่งขาวได้ skill 2 1 ครั้งและถ้าเกิดว่ามีการ Enhance 1 นะครับ ก็คือจะเพิ่มความแรง แล้วก็บวก Armor Chip จาก 2 turn เป็น 4 turn และก็เปลี่ยนฟอร์มที่เป็นสี่เหลี่ยมเป็น free form นะครับ ก็คือถ้ามองในเรื่องของการ enhance นะ ผมมองว่า การใช้ การ enhance 1สิ การ enhance 1เนี่ย จะส่งผลค่อนข้างดีในตัวของ Soohyeon นะครับ เพราะว่ามันจะสามารถใช้ skill ได้ง่ายขึ้น เอาล่ะ แต่ทีนี้พอมาเจาะดูในส่วนของ skill จริง ๆ แล้วเนี่ย กลายเป็นว่าการที่มันโจมตีเป็น Armor Penetration หมายความว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเกราะของศัตรูนะครับผมจะเห็นว่าอย่าง ulti เนี่ยก็คือถ้าเกราะศัตรูเหลือศูนย์จาก trigger ตำแหน่งขาว ซึ่งการ trigger ตำแหน่งขาว skill 2 off เนี่ยมันมี 1 ตัวที่จะเหมาะมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกทีหนึ่ง ทีนี้ถ้ามองในเรื่องของไม่ได้สนใจเรื่องของการให้มัน trigger skill นะครับ ตัวมันก็จะมีแค่การโจมตีแบบ Armor Penetration พร้อมกับ buff Armor Chip เท่านั้นเอง ซึ่ง Armor Chip ถ้าไม่มีเกราะก็ไม่ช่วยอะไรเหมือนกัน ซึ่งมันต้องมี Tank Up ก่อน Tank Up มันก็จะเกี่ยวข้องกับ skill 1นะครับ ก็คือการมอบเกราะ Tank Up นาน1 turn แต่ทีนี้อย่างที่เห็นว่ามันนานแค่1 turn การที่จะให้มันเป็นตัว buff จริงๆเนี่ยมันไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่ นะครับ ก็อย่างมากก็คือมีเกราะที่น่าสนใจกับ War Cry ซึ่ง War Cry เองเนี่ย การที่เราจะ buff ให้กับตัวละครนั้นๆ มันดันลบ off ออกไปด้วยดิ นั่นแหละคือข้อเสียคือตรงที่ว่าแทนที่จะ buff off buff ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่า buff War Cry เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครตัวที่จะต้องการเพิ่มความแรง แต่มันดันเป็นลบ off ออกทำให้เราใช้ skill ยากขึ้น กลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าเรา buff ไปแล้วถ้าเราใช้ skill ไม่ได้ แล้ว buff หมดขึ้นมาก่อนละอ้าวเราก็เสีย turn เปล่าๆไปฟรีๆเลยสิ เหมือนกับแค่ได้สร้างเกราะขึ้นมาเฉยๆ นั่นเลยกลายเป็นจุดอ่อนอีกจุดหนึ่งนะครับผมที่บอกว่าจริงๆแล้ว การ buff ให้ตัวละครนั้นๆ จะมีผลต่อเมื่อตัวละครนั้นไม่ได้ออก skill เอง อาจจะต้องผ่านการ trigger skill ของเพื่อน อย่างเช่นถ้าสมมติว่าผม buff ให้ตำแหน่งขาว ตำแหน่งดำก็ควรที่จะเป็นตัวที่จะสั่งให้ตำแหน่งขาวออก skill แบบนั้นมันถึงจะเก่งนะครับผม ซึ่งมันก็จะจำกัดทีมขึ้นมาอีกทันที ในส่วนของ skill 2เหมือนกันนะครับผมก็คือ โจมตี Armor Penetration ใส่ศัตรูทุกตัว ถ้าเกราะของศัตรูลดเหลือศูนย์ จะไล่ skill 1 off 1ครั้ง ไอ้ตรงนี้ก็กลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าศัตรูไม่มีเกราะ มันก็แค่การโจมตี Armor Penetration แบบหมู่ธรรมดาธรรมดาเฉยๆ ซึ่งถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้ว ตัวอื่นๆน่าจะทำงานได้ดีกว่าไหม มันจะเกิดคำถามตรงนี้ขึ้นทันทีนะครับสำหรับ Soohyeon ดังนั้นแล้วผมเลยจะสรุปทีมให้ได้ดังนี้นะครับว่าตัวละครที่น่าจัดทีมด้วย มันจะมีอยู่ตามนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ตำแหน่งขาวก่อนนะครับ นั่นก็คือนายา SP นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนายาเนี่ยเป็นตัว meta สำหรับการโจมตีแบบ Armor Penetration นะครับผมซึ่ง ความสามารถของนายานั้นก็คือเวลาใช้ skill 2 มันจะทำการโจมตี 1 ครั้ง พร้อมกับมอบเกราะให้ศัตรูทุกตัว ขึ้นมา 1 นะครับ การที่มันขึ้นมาแค่ 1 เนี่ยทำให้การที่เราโจมตีแบบ Armor Penetration นั้น 1 มันเจอเกราะมันจะคูณเปอร์เซ็นต์ขึ้นทันทีนะครับผมก็อย่างที่ผมเคยเล่าไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือการโจมตีจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะครับ การโจมตีธรรมดา การโจมตีแบบ Armor Penetration แล้วก็แบบ True Damage ซึ่งการโจมตีกันแบบธรรมดาจะรุนแรงที่สุด นะครับผมถัดมาลองลงมาจะเป็น Armor Penetration และตามด้วย True Damage แต่ว่า True Damage คือมันไม่สนใจเกราะอยู่แล้ว มันก็จะทะลุออกไปเลย มันเลยเบาที่สุด ส่วน Armor Penetration จะแรงก็คือจะมีการคูณความแรงขึ้นต่อเมื่อเวลามันเจอเกราะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเวลาเราเจอเกราะน้อยๆทำให้เราเหมือนกับเราโจมตีเข้าเนื้อเต็มๆ แต่ว่าได้คูณ damage เข้าไปด้วย นั่นจึงทำให้ตัวนายานั้นเป็น meta และเหมาะมากๆกับทีมที่เป็น Armor Penetration นะครับผมซึ่งตอนนี้ถ้าดูที่ skill ของตัวโซยอน การที่ trigger skill 4 แล้วถ้าศัตรูเกราะหมดจะสั่งให้ ตัวตำแหน่งขาวซึ่งก็คือนายานั่นเองใช้ skill 2 off มันก็จะทำให้ศัตรูนั้นมีเกราะเหลือขึ้นมาทำให้ตัวโซฮยอนสามารถ trigger skill ได้อีกนะครับ ซึ่ง นายาก็จะเป็นตัวที่เหมาะที่สุดแทบเรียกว่าขาดไม่ได้เลยสำหรับทีมโซฮยอน นะครับ ตัวถัดมานะครับที่จะแนะนำนะครับ นั่นก็คือ Jones MZ นั่นเองนะครับผม เอ้ย เออใช่ Jones MZ นะครับผม ในตำแหน่ง Advisor นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่เหมาะมาก ๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่า คือโซฮยอนต้องการ Tank Up และ Armor Chip แต่เราก็จะเห็นแล้วว่า Tank Up ของโซฮยอนนั้น buff ได้แค่ 1 turn และถ้าเกิดว่าเราจะให้ตัวนายาเป็นตัว buff ให้แทน นายาก็ได้แค่1 turn เช่นเดียวกัน ฉะนั้นแล้วถ้าจะให้มี buff อยู่ตลอดเวลา ควรที่จะมีตัว trigger ให้ตลอด นั่นก็คือโจน MZ นะครับ ซึ่งโจน MZ เนี่ยก็คือถ้า นะ ถ้าเกิดว่าทำการ enhance 2 นะครับ มันจะทำการ trigger ตำแหน่งขาวทุกๆ turn นะครับผมให้ใช้ skill 1 หมายความว่าทั้งทีมจะมี tank up ตลอดเวลาและมีเกราะด้วยทำให้ทีมนั้นมีความอึดขึ้นเมื่อไหร่ที่ได้รับ Armor Chip ก็มีการ heal ในตัวด้วย ซึ่งจะทำให้ heal ไอทีมนั้นมีความอึด จากที่มันจะประคองทีมยากมันจะประคองทีมได้นะครับผมแล้วมีความแรงขึ้นมาด้วยจาก passive ของโซฮยอน ถัดมานะครับเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เป็นทางเลือกนะครับแต่ว่าถ้ามีจะทำให้เกิด full combo ขึ้นนั่นก็คือ Angelia SP นั่นเองนะครับผมซึ่ง Angelia SP เนี่ยเป็นตัว trigger ให้กับตำแหน่งอื่นๆนะครับผมหมายความว่าไงหมายความว่าเมื่อไหร่ที่ใช้ skill สีดำนะครับผม ตัวอื่นจะออก skill แทน ซึ่งมันเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับก็คือ ใช้ skill ครั้งเดียว แต่ตัวอื่นๆนั้นออก skill กันบ่อยนะครับ ซึ่งเราจะต้องไปดูกันในตัวอย่างทีมนิดนึงนะครับผมแต่ก็พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่า Soohyeon trigger ได้ตัวเองนะครับผมมันอาจจะ trigger ได้ไม่เกิน2ครั้งนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแองเจเลีย SP และทำให้ถูก combo จริงๆนะ มันสามารถ trigger skill ได้ถึง6ครั้ง หมายความว่า damage มันต่างกันอาจจะถึงเท่าตัวกันได้เลยทีเดียวนะครับผม เอาละทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีแองเจเลีย SP มีตัวไหนแทนได้ไหมมีอยู่ตัวหนึ่งที่พอจะทำให้ combo นั้นเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดนั่นก็คือ เดเวียสนั่นเองนะครับผมคือเดเวียสเนี่ย มันสามารถเคลียร์ orb ดำออกไปได้นะครับผม คือจริงๆแล้วเนี่ยการที่นายามัน เวลามัน trigger passive skill เนี่ยมันจะแปะ orb ดำเข้าไปแทนนะครับผมแล้วก็ orb ดำตรงนั้นเนี่ยมันจะมี charisma ด้วยเพิ่มการโจมตีแต่ทีนี้แล้วเราไม่ต้องการใช้ orb ดำนะครับผมในส่วนของเดเวียสนะหรือตัวตำแหน่งอื่นๆเพราะว่าเราต้องการให้ Soohyeon เป็นตัว trigger skill เป็นหลักนะครับผมเพื่อที่จะให้เกิด combo และ damage สูงที่สุดฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเอา Soohyeon มาอยู่ในทีมตัวตำแหน่งอื่นๆไม่ควรที่จะออก skill นะครับผมก็เลยจะต้องเอาเดเวียสมาเพื่อจะล้าง orb ดำออกให้หมด และทำให้ ตัว Soohyeon นั้น buff skill หนึ่งให้เพื่อนได้เพื่อที่จะเคลียร์ orb ต่างๆของเพื่อนออกนะครับก็คือเราอาจจะต้องไป point ที่ตัวนายาเพื่อที่จะลบ orb ขาวออกให้เหลือแต่ orb ทองจากนั้นก็จะ trigger skill สี orb ทองได้อยู่เรื่อยๆนั่นเองเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง skill กันดีกว่านะครับผมไม่ใช่สิเราต้องไปดูตัวอย่างทีมเลยนะครับผมว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันเล่นยากและทีมมันจำกัดนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างทีมที่ดีที่สุดของ Soohyeon นะครับที่ตอนนี้จะมีได้ ผมบอกเลยนะทีมที่ดีที่สุดแล้วสตาร์ทมาก็คือ ตัวโจรเนี่ยจะบังคับให้ตัว แองเจเลียใช้ skill 2 ซึ่งพอไม่มีเกราะและไม่มี tank up มันก็เลยทำการ trigger skill ไม่ได้ นะครับผม จากนั้นสิ่งที่เราจะให้ดูนั่นก็คือ การ จะใช้ skill ถ้าเกิดว่ามันเรียงแบบนี้หมายความว่าการที่มันจะใช้4 orb เนี่ยมันยากนะครับ ฉะนั้น Advisor ที่เป็นของกิลนะครับ ก็ควรที่จะเป็นตัวที่ สามารถเปลี่ยนสี orb ได้นะครับ ตัวไหนก็ได้เอามาใส่ นะครับ มันจะช่วยให้ มันใช้ skill กันง่ายขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลอง จัดการดู ว่ามันจะพอเล่นยังไงได้บ้าง เห็นไหมครับ ตอนนี้คือโผล่มา2 turn แล้วนะ ผมยังออก skill ยังไม่ค่อยได้เลย ทีนี้เห็นเป็นอย่างนี้แล้วเราควรที่ใช้สี orb ใช่ไหมครับ แต่ว่าผมอยากแนะนำนิดนึงก่อนที่เราจะใช้ skill ต้องให้มั่นใจว่าการที่ Soohyeon ออก skill ไปเกราะจะต้องหมดพอดี และอันนี้เกราะมันค่อนข้างเยอะ ผมจะยังไม่ ใช้โดยตรง แต่ถ้าเกิดว่าผมจะลองใช้ให้ดูนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้จบพอดีแต่ว่ามันไปจบตอน มันดันใช้ skill ที่2นะครับ ก็เลยกลายเป็นมัน มีจังหวะแหว่งๆเกิดขึ้น ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดจะให้ดีก็กลายเป็นว่าเราต้อง buff ขึ้นมาก่อนอีกรอบหนึ่ง แล้วค่อยใช้ skill เห็นไหมครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามันสามารถ trigger skill ได้เนี่ย มันจะทำ damage ที่ได้แรงมาก แต่มันดันไม่ได้ trigger skill ได้เร็วพอนะครับ ถ้า orb ไม่เป็นใจจริงๆ แล้วการที่มันลบ orb ด้านบนออกเนี่ยทำให้ เราไม่สามารถที่จะจัดเรียง orb ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครที่สามารถเปลี่ยนสี orb ได้ อันนั้นน่ะจะทำให้มันใช้ skill ได้ง่ายขึ้นนะครับผม แต่ก็ มันควรที่จะเปลี่ยนจากบนลงล่างนะครับ แล้วซ้ายมาขวา อันนั้นจะยิ่งทำง่าย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเหมือนกับ พี่หมีนะครับผมก็คือ Dagger SP เปลี่ยนเฉพาะตัวบนเนี่ย อันนั้นนะก็คือก็ยังใช้ยากอยู่ดี และอันนี้ก็ดันลบ เฉพาะแถวบนด้วย แต่ทีนี้ผมจะให้ดูอีกทีมหนึ่ง นะครับ ที่มีความใกล้เคียงกันแต่ damage ต่างกันอยู่ นะครับ คือมันต้องบอกว่า มันใช้ง่าย ต้องเรียกว่าระหว่างใช้ง่ายกับ buff damage ที่รุนแรงเราควรที่จะเลือกแบบไหน ผมต้องบอกก่อนว่าตัวทีมเนี่ย buff damage ได้น้อยกว่า นะครับผมแต่ ทีมนี้ใช้ได้ง่ายกว่าเยอะ เรามาดูความแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ทีมเดียวกันเลยนะครับ แต่ทีนี้ พอมาเป็นแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ใช้ทั้งหมด 4 turn เอ้ย 6 turn ใช่ไหมครับ แล้วมาดูกันว่าทีมนี้ใช้กี่ turn นี่ทีมที่ 4 นะ อันนี้ก็มีความยากเหมือนกันนิดนึง นะครับ แต่ว่า มันออก skill ง่าย มันเคลียร์ orb ก็ง่าย เบ็ดเสร็จแล้วอ่ะ ทีมตัวเนี้ยมันดันจ่าย damage ได้ดีกว่า เพราะว่าความง่ายของมันนะครับผม แต่จริงๆแล้วทีมแบบเนี้ยที่มีนาย่าอยู่ควรที่จะไปเจอกับด่านที่มีตัวละคร มีศัตรูเยอะๆนะครับ มันถึงจะรีดศักยภาพได้เต็มที่นะครับ เพราะว่าความสามารถในการเปลี่ยนสี orb มันจะเยอะขึ้น นะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็คือถ้าตัวละครมันไม่ครบจริงๆ มัน ไม่ค่อยเก่งอะ่ะ แล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวละครมันค่อนข้างที่จะ fix ไปแล้วนะ อย่างนาย่าเนี่ยตำแหน่งขาว ผมดูว่ามันเป็นตัวที่ คงหาตัวอื่นมาแทนไม่ได้อีกแล้วนะครับ เพราะว่าตัวที่จะมอบเกาะให้เพื่อนเนี่ย น่าจะไม่เขาคงจะไม่ทำมาอีก และส่วนตัวละครที่เป็นตำแหน่งสีดำนะครับผม แองเจเลีย SP เนี่ย มาสามารถ trigger skill ให้เพื่อนได้เนี่ยหลายรอบมากๆ การที่จะทำตัวอื่นมาแทนเนี่ย ผมว่า มันอาจจะเพิ่มความง่ายในการออก skill แต่ว่ามันคงจะไม่ได้ออกบ่อยขนาดนี้ ก็เลยมองว่าทีมนี้เป็นทีมที่สุดของ Soohyeon SP แล้วแหละ นอกจากว่าจะมี Advisor Skill ที่มัน support ได้มากกว่านี้ นะครับ อันนั้นต้องรอดูอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามัน support ได้ง่ายขึ้นกว่านี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆอีกก็ได้ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ ถ้าเกิดว่าตัวละครที่ผมแนะนำไปเพื่อนๆไม่มี ผมก็ไม่แนะนำให้เปิดสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าตอนนี้มีตู้อยู่ นั่นก็คือตู้ Origin Infuse นะครับผม ตอนนี้มันมีอยู่ 3 ตัวละคร นั่นก็คือนายา โนวาแล้วก็เชเลนะครับผม ถ้าเกิดว่ามีเพชรเหลือจะลองเปิดตู้นี้ดูก็ได้นะครับลุ้นให้เชเลออก เอ้ยไม่ใช่ลุ้นให้นายาออกนะครับผม หรือเราจะมา craft เอาก็ได้ครับ คือใช้ 50 ตัว Origin Stone ตรงนี้นะครับผม ก็ค่อยๆสะสมเอานะครับสำหรับใครที่ ต้องการทีม Soohyeon จริงนะผมว่ายังไงควรที่จะมาแลกตัวนายา SP ให้ได้ นะครับหรือถ้าสุดจริงๆนะครับก็เติมแพ็ค150เอานั่นก็จะได้ตัว Origin Stone มานะครับผมก็อาจจะพอแลกได้ก็ได้เอาล่ะก็การรีวิวก็มีเพียงเท่านี้ นะครับผมสำหรับตัว Soohyeon SP นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลย ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ